เฮ้ยช่วงเนี้ยเนี่ยทำไมมีแต่เรื่องนะ กล้องวงจรปิดก็ชอบเสียเป็นประจำเลย เฮ้ยดูสิข่าวแต่ละข่าวเนี่ยดูได้ซะที่ไหนเฮ้ยนั่นมันอะไรน่ะ นั่นมันภาพถ่ายจากห้องโถงด้านล่างโรงพักของเรานี่นะ
พ่อฮะพ่ออยู่ที่นี่หรือเปล่านะเอ๊ะ นั่นมันตัวอะไรนะพ่อใช่พ่อหรือเปล่าฮะ มองไม่ค่อยชัดเลยแฮะ เออพ่อพ่อนั่นมันตัวอะไรนะ
นี่พ่อเองลูก
ปล่อยหนูนะ
เฮ้ยนั่นมันเด็กนี่นะประกาศเกิดเหตุฉุกเฉินเกิดเหตุฉุกเฉินได้ยินแล้วตอบด้วย
ไอ้เกิดเรื่องขึ้นอีกแล้วเหรอเนี่ยทำไมโรงพักของพวกเราถึงมีแต่เรื่องแบบนี้เนี่ย พวกนายไม่รู้หรือไงที่นี่แต่ก่อนเคยเป็นสุสานเก่าแล้วเคยเป็นสถานีรถไฟใต้ดิน มีคนเล่าไว้ว่า มีศพหลายศพเลยที่ถูกฝังเอาไว้ที่นี่ ในใต้ดินแห่งนี้มันมีรถไฟสยองอยู่ ผู้ใดก็ตามที่ได้พลัดหลงเข้ามามันจะถูกรถไฟจอมเขมือบ กินในทันที
เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรนะโอ้รถไฟอะไรหน้าตาแปลกจังนี่
โปรตีนโปรตีน ข้าชอบกินโปรตีนที่สุดเลย จากนั้นไม่นานที่นี่ก็ถูกสร้างเป็นโรงพัก ฟังแล้วขนลุกใช่ไหมล่ะ
นายก็พูดเวอร์ไปที่นี่มันไม่มีตัวประหลาดอะไรทั้งนั้นแหละและที่สำคัญฉันได้ข่าวมาว่าตำรวจน่ะปราบพวกมันได้หมดแล้ว เอ๊ะเมื่อกี้ฉันตาฝาดแล้วเนี่ยเฮ้ยสงสัยต้องไปตัดแว่นซะหน่อยแล้ว วอหนึ่งเรียกวอสองได้ยินแล้วตอบด้วยได้ยินแล้วตอบด้วยเหตุด่วนเหตุร้ายอะไร standby เอาไว้นะทุกคน
ครับผม สารวัตรครับตรงนี้มีตัวอะไรก็ไม่รู้ลักษณะคล้ายสุนัขเลยแต่ว่าหน้าตามันน่ารัก โอ้มันเริ่มขยับแล้วครับสารวัตร
เดินตามมันเลย
ครับผม
และในระหว่างที่นายตำรวจคนนี้เดินตามไปเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น นั่นนั่นนั่นมันตัวบ้าอะไรเนี่ย ปล่อยฉัน
นายตำรวจถูกกินเฉย
นี่มันไม่ปกติแล้ว คุณตำรวจคะออกไปช่วยเพื่อนๆคุณหน่อยเร็วจะมานอนหลับแบบนี้ไม่ได้นะคะ เฮ้ยอย่ามารบกวนฉันได้ไหมเนี่ยคนจะหลับจะนอน คุณตำรวจคะ มันไม่มีอะไรหรอกนะ กลับไปอยู่ที่ของเธอไปแม่สาวน้อย
นั่นมันน้ำอะไรอะคะคุณตำรวจ
อ๋ออาหารสุดพิเศษของสัตว์เลี้ยงฉันเองอะนั่นไงน่ารักใช่ไหมล่ะอยากลองป้อนอาหารมันดูไหมเดี๋ยวฉันจะให้เธอลอง
เฮ้ยบ้าอะไรเนี่ยคุณตำรวจเลี้ยงหนอนสะพานเหรอ ใช่แล้วค่ะทุกคนนี่คือเรื่องราวของ Trevor Horror Story ทุกคนมันเพิ่งมีการอัปเดตล่าสุดนี้เองนะคะแล้วดูตัวละครเหล่านี้เนี่ยมันมีที่มานะเรื่องราวของแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้พี่ซีจะพาไปดูให้ครบกันเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันเพิ่งอัปเดตเมื่อตอนไหนนี่นะคะอัปเดตเมื่อวันที่ยี่สิบสามค่ะโอเคกดเข้าไปดูเลยโอ้โห มีหลายตัวเหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
ว่าแต่พี่จะเต้นกับผมอีกนานไหมครับเนี่ย
อุ้ยอากาศหนาวๆแบบนี้เราก็ต้องเต้นเพื่ออบอุ่นร่างกายสิ
ร่างกายจะได้แข็งแรงไงฮึบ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 
พอละเลิกเต้นกันเถอะเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าแต่ละตัวมันเป็นยังไงเฮ้ยหยุดเต้นได้แล้ว
เออครับผม
มามาดูที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าค่ะเจ้าตัวนี้เป็นแกะเหรอทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะคะเอ๊ะผู้ชายคนนี้เขาไม่ยืนทำอะไรตรงนี้เนี่ยมาดูฉากต่อไปกันโอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลยแล้วดูมันจ้องมาที่ผู้ชายคนนี้ด้วยนะคะ แล้วมันมันจะทำยังไงต่อไปอุ้ยอุ้ยอยู่ดีๆผู้ชายคนนี้ก็ลอยได้เฉยเลยค่ะทุกคน แล้วมันจะกินเข้าไปหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยช่วยผมด้วยอย่ายืนดู
โอ้โห ทันใดนั้นเองผู้ชายคนนี้ก็เสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน จบฉาก สั้นไปไหมเนี่ย โอ้โหเรื่องราวของแกะน้อยนะคะทุกคน โอเคมาดูอันต่อไปกันดีกว่านะคะอันนี้เป็นอันที่พี่ซีเล่นไปแล้วอันนี้ดีกว่าทุกคนการ์ตูนด็อกค่ะทุกคน เป็นเรื่องราวนะคะของตัวละครต่างๆกำลังวิ่งหนีค่ะโอเคอันนี้ผู้ชายคนนี้นะคะก็เขาน่าจะงงนะคะว่า
เฮ้ยวิ่งหนีอะไรกันเพื่อน เฮ้ยวิ่งหนีแล้วเพื่อน
นั่นไงนั่นไงการ์ตูนด็อกอยู่ตรงนั้นน่ะ
พี่ครับอย่าเข้าไปใกล้มัน
ไหนดูหน้าการ์ตูนด็อกใกล้ๆดีทุกคนโอ้โหฟันอย่างสวยทุกคนวิบวับดีจังเลย โอเคฉากต่อไปนะคะการ์ตูนด็อกมันหันมาแล้วแต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่กลัวการ์ตูนด็อกเลยนะคะเขายังคงยิ้มได้ค่ะทุกคนการ์ตูนด็อกมองมาที่เขา <laughs> อะไรวะเนี่ยโอเคจากนั้นนะคะการ์ตูนด็อกก็ถามเขาว่า
หวัดดีเบลเธอรู้จักเบลไหม
ไม่ใช่แล้วโอ้โหการ์ตูนด็อกมันกัดแขนผู้ชายคนนี้ค่ะทุกคน แล้วไงต่อ สิ้นชีพหรือเปล่าทุกคน ผู้ชายคนนี้ล้มลงไปนะคะการ์ตูนด็อกก็หันหลังกลับค่ะหรือเรียกได้ว่ากลับหลังหันแล้วก็เดินกลับไปแบบหน้าตาเฉยเลยนะคะทุกคน แล้ว จุดจบ เออ ผมยังไม่ตายครับ โอ้โห เป็นการจบแบบหักมุมนะคะ ทำให้คนดูคิดว่าตายแล้ว แต่จริงๆแล้วยังไม่ตายนะคะทุกคน แมปนี้เนี่ยเวลาที่เราเล่นนะคะ เราจะต้องเดินย้อนกลับไปค่ะทุกคน มันไม่มีจุดวาร์ป พี่คิดว่าอนาคตเขาอาจจะมีการอัปเดตนะคะทุกคน วันนี้ก็อยากจะรู้มากๆเลยว่าเรื่องราวแต่ละตัวละครเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งดีกว่าค่ะทุกคน ตัวนี้เลย นี่นี่นี่ตัวที่มันมีปากอะทุกคน แล้วเข้าไปแล้วมันจะเป็นห้องอะทุกคน รู้จักไหมตัวอะไร นี่ไง The Smile Room โอ้ดูรอยยิ้มนั้นสิทุกคน นั่นมันฟันปลอมชัดๆ โอเค เข้าไปเลย เป็นไงบ้าง โอ้โห ดู ดูเขาทำ มันเป็นห้องสีแดงนะคะ แล้วมันก็มีเนินก้อนหินนะอยู่เว้ยทุกคน เราต้องค่อยๆกระดึ๊บไป แล้วก็โดดไป โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ กระโดดไปให้ดีๆนะคะ อย่าให้โดนน้ำสีแดงด้านล่างเป็นอันขาดเลย ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะสิ้นชีพได้ค่ะทุกคน เอาล่ะ อ้อ อะไรเนี่ย โอ้โห อุตส่าห์ผ่านไปแล้วแท้ๆ ทุกคนคะ พี่ซีสังเกตเห็นนะคะว่ามันมีชั้นสองด้วย นี่ไงมันมีบันไดอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูที่ชั้นสองกันดีกว่าค่ะ น่าจะมีเรื่องราวนะคะของตัวละครอื่นๆอีกนะคะทุกคน ไหนดูหน่อยซิ อุ๊ย มีอยู่ทั้งหมดสองห้องนะคะ อันนี้เป็น Street House เหรอ แล้วก็อันนี้นะคะทุกคน มันปิดตายอยู่ น่าจะรอการอัปเดตนะคะ แล้วอีกฝั่งนึงค่ะ ตรงด้านนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของตัวอะไรเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ เป็นเรื่องราวของซีนีมา โอ้ เป็นยังไงทุกคน เจ้าตัวนี้ได้ข่าวว่ามันชอบอยู่ในโรงหนังนะคะ เรื่องราวของทั้งหมดเนี่ยเขาจะดำเนินเรื่องนะคะ โดยนายตำรวจคนนี้นะคะทุกคน
ฉันกำลังมาตรวจการน่ะ
โอเค เราเข้าไปดูดีกว่านะคะว่าเขาทำอะไร นี่ไง นี่ไง มันนั่งอยู่ในโรงภาพยนตร์แล้วนะคะ อุ้ย นั่งได้ด้วยทุกคน แต่ดูเหมือนเก้าอี้จะย้ายใหญ่ เอ๊ะ มันก็ดูไม่มีพิษไม่มีภัยนะคะทุกคน นั่งดูหนังเฉยๆอะ มาดูฉากต่อไปกันดีกว่าค่ะ อุ้ย คุณตำรวจหันปืนมาแล้ว แล้วก็จัดการ อย่าบอกนะว่ายิงแบบอย่างนี้เลยอะ โอ้โห ตำรวจจัดการเจ้าตัวนี้เฉยเลยทุกคน แล้วมันเป็นยังไงบ้าง เดี้ยงไหม
เรียบร้อย
เฮ้ย แค่นี้เหรอ โอ้โห ทุกคน ใช่เลยค่ะ ตำรวจนะคะ เข้ามาโรงหนัง จากนั้นเจอเจ้าตัวนี้ จากนั้นทำการจัดการมัน และจากนั้นตำรวจก็เดินกลับบ้านค่ะทุกคน ถือว่าเป็นแมปที่ เออ ยังไงดีทุกคน โอเค ถ้าเกิดเป็นดาวคะแนนใช่ป่ะ พี่ให้แบบนี้ประมาณสักแบบห้าคะแนนพอดีไหม เพราะว่ามันก็ดูแบบโล่งๆนะคะทุกคน ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นแมปที่อนาคตพัฒนาได้ค่ะทุกคน วันนี้พี่ซีขอตัวไปก่อนแล้วนะทุกคน อย่าลืมนะคะ ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย
แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะ วันนี้ขอตัวไปเก็บศพกันแล้ว บ๊ายบาย